ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ร้านอบอร่อยนะ แล้วเราพาคนนี้มาด้วย
แน่ นี่
Hi <laughs> วันนี้เขาบอกว่าถ้ามาเจอฝนเราไม่ได้ไปต่อเดี๋ยวไม่ได้มันจะไม่ได้จบที่
ไม่ก็ไม่ได้กิน
ถือว่าไม่ได้กิน เพราะฉะนั้นเราเลยมากินกันที่ร้านอบอร่อยนะจ๊ะ
อ่า เพราะฉะนั้นมาแล้วต้องมาอบอร่อยกับฝนนะครับ เชื่อมือเขาได้ ถ้ามากับคนนี้ต้องมาให้ถึง ต้องกิน
ต้องกิน
มากับฝนต้องจบด้วยกันกินไม่อย่างนั้นเรามาไม่ถึงหอยนางรมเลยอ่ะ
มึงเคยมากินเหรอ
มีมีไฟไหมเนี่ย
เอาไว้นู่นเดฟไม่บังจอ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
อาจารย์บอกไป อืม
อืมไหนๆก็ไหนๆแล้วไง
อืมทดสอบหน่อย
ปิดท้ายด้วยกุ้งกับวุ้นเส้น
โอ้โห
ไอ้น้ำเสียงมันสนุกสนานนะ
อ๋อ
เป็นไงบ้างคะวันนี้
มีผมมาทำได้เลย
โอ้เลิศมาก อร่อยมาก
อร่อยมากใช้ได้
ปลา
เขาเรียกว่าปิดจ็อบได้แล้วใช่ไหมเจอฝนแล้วต้องได้กิน
ติดจ็อบได้ ทั้งข้าว ทั้งปลา ทั้งกุ้ง ทุกอย่างครบถ้วน
ครบถ้วนขาดปลาหมึกซึ่งเราคอเลสเตอรอลสูงเราไม่กิน
ไม่ อ้าว ใช่ ตอนนี้คอเลสเตอรอลแล้ว ต่ำแล้ว แต่ก็หอยนางรมไปแล้วไงอืมก็โอเคแล้ว
พวกไอ้โคกซีโร่น้ำน้ำอัดลมที่พี่เนมทาน
สรุปกลับมากินอีกครั้งหนึ่งยังอร่อยเหมือนเดิมทุกเมนูนะคะ
อันตรายจริงแต่ว่ามันต้องเยอะมาก
อย่าลืมมานะอบอร่อยมีสาขานี่สาขาเดียว ไม่ใช่สิ เรียกว่าไม่มีสาขาเลย มาที่ทาวน์อินทาวน์นะจ๊ะบ๊ายบาย
มากับแก๊งคนนี้ไม่ผิดหวังเลย
จอน
รู้แค่นี้
อย่าเวอร์จอนอย่าเวอร์อ้าดูดิ
ไม่ผิดหวังจริง
กุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะ ดีนะเนี่ยที่จอนอยู่ใกล้อะไรนะ มานี่แล้วแบบ
อืม